สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่จะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำและก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับโดยที่รายการของเรานั้นจะมีวิทยากรประจำรายการนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ดรการ
และอาจารย์เองก็ยังเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม ด้วย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็จะมีงานวิจัยต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้นั่นก็คือการที่จะทำอย่างไร ให้ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยแหละมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนะ
ครับ
ได้อย่างครบวงจร
ภูมิคุ้มกันมันคือส่วนไหนอย่างไรและมันมีความสำคัญต่อร่างกายมนุษย์เราอย่างไรครับ
ครับ โอเค ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ย ก็เกิดขึ้นจากความที่เรามี ธรรมชาติที่สร้างเม็ดเลือดขาว
ครับ
ให้กับเรานะครับแล้วก็เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเรา
อือฮึ
โดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลมีอยู่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดทุกคนผู้หญิงก็มีน้อยหน่อยกองทัพที่ยิ่งใหญ่
อืม อ่าฮะ
สองหมื่น ล้านถึง
อืม
ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดเนี่ยเขาสื่อกันอย่างรวดเร็ว
ครับ
ด้วยปฏิกิริยาชีวเคมีลูกโซ่
ครับ
นะฮะให้ ทั้งกองทัพเนี่ยทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกัน
อือฮึ
ในการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะครับ
นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเจอกับโรคเจอกับเชื้อโรคเจอกับสิ่งแปลกปลอม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งเข้ามาสู่ร่างกาย
ครับ ครับ ครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวชนิดแรก
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อืม
นะครับก็เจอสิ่งแปลกปลอมเมื่อไหร่เขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้น
ครับ
อีกเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่จัดการโดยตรงแต่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขมือบมันทีหลัง นะฮะแล้วก็ประเภทที่สามก็คือพวกที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการจัดการสิ่งแปลกปลอมโดยตรง
อ๋อ ครับ อืม
แต่เป็นเพียงตัวสื่อสารเป็นตัวส่งสัญญาณ
ครับ อือฮึ
ให้เม็ดเลือดขาวประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองทำหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะครับ
ครับ
เขาไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงจึงเรียกว่าเป็นตัวช่วย
อืม
ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า T helper cell นะ T ก็หมายความว่าต่อมไทมัสมันเม็ดเลือดขาวที่เจริญเติบโตที่ต่อมไทมัส
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็มีหน้าที่เป็นตัวช่วย
ครับ
ในการส่งสื่อสัญญาณให้กับเม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อือฮึ
ทำงาน จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะครับจำคำนี้ให้ดีนะครับ T helper cell นะครับซึ่งจะเป็นคำที่เราจะพูดกันเป็นประจำละ
ครับ
นะครับเพราะว่าหลักการของอาจารย์เองต้องการจะทำให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้เกิดความสมดุล
ใช่ครับ
ทั้งเพิ่มขึ้นลดลงในปริมาณที่เหมาะสม
ใช่ครับ ในที่สุดร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
ก็ด้วยการทำงานของเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง
อืม
T helper สอง
ครับ
T helper สิบเจ็ด และ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ
อือฮึ อืมซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรเลย
ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราใช้อาหาร
ครับ
มังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง บัวบก
ครับ
สกัดมันออกมานะครับแล้วก็ให้มันเสริมประสิทธิภาพกัน
อืม
แล้วก็ให้กินเข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อือฮึ
ให้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
ครับ
สูตรที่เราทำขึ้นมาแต่ละสูตรก็สามารถมีคุณสมบัติในการปรับความไม่สมดุลในร่างกายที่ของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
ครับ
ให้กลับสู่สภาพสมดุลได้
อืม ครับ
แล้วเมื่อนั้นเราก็จะดูแลสุขภาพในร่างกายของเราโดยธรรมชาติ
จะขออนุญาตวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของอาการดีกว่าเป็นอาการของโรคที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ ครับ อาการนี้คนไทยมีปัญหาเยอะมาก เอ่อ หญิงไทยผมว่าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะต้องมีความไม่สบายจากตรงเนี้ย
อือฮึ
แล้วบางทีเนี่ยเขา เขาทรมานมากนะครับ
ครับอืม
โดยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยสามารถทำให้เขากลับมีชีวิตอย่างปกติได้
อา
นะ เรามาดูกัน
ครับ
นะครับว่าต้นเหตุเป็นอะไร แล้วเขา เราจะสามารถทำอะไรของเขาได้บ้าง
ใช่ครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มันรุนแรงแค่ไหนครับตอนที่เป็น
ก็มันปวดแล้วก็มันอาการมันก๊อบแก๊กก๊อบแก๊กเวลาเดินเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดนี่จะรู้สึกมากเลย
ปวดกี่ข้างครับ
สองข้าง
สองข้างเลย แล้วทำยังไงฮะ
ก็เวลาขนาดนั่งเนี่ยถ้าจะหยิบของเนี่ย ไม่ใช้เดินนะ <laughs> เถิบไป
ใช้ถัดไป
ถัดไป <laughs> เพราะถ้าเดินเนี่ยจะ
<laughs> แหมภาษาโบราณมากเลยถัดไปเนี่ย
<laughs> คือว่าถ้าเดินเรารู้สึกพอเราลุกอ่ะมันก็แก๊กมันก็เจ็บมาใช่ใช่ใช่
แป๊บ เจ็บบวมไหมฮะ
มันมีนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้เดินเดินมากๆรุดเดินไปข้างนอกเนี้ย
อืมอืม
นานๆหน่อยก็จะบวม
ตัดสินใจยังไงอะครับ
คือพอดี แฟนของลูกชายอะค่ะ
แฟนลูกชาย
เขา คือบอกว่าเห็นเราปวดอะปวดจนเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะมีความรู้สึกว่าโอ้ก็บอกแม่ลองตัวนี้ไหม
ซึ่งก่อนหน้านี้วิธีการปวดแก้แก้ปวดก็คือ ยาแก้ปวด
ยา ยาแก้ปวด
อืม
มันก็โอเคนะคะมันก็รู้สึกมันเออก๊อบแก๊บเราไม่สังเกตใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
อืมอืม
เออไม่ได้ยินแต่ว่าก็ดังเดินก็ยังมีนิดๆอ่ะแต่เราเดินขึ้นลงได้บ่อยขึ้น
นะฮะ ครับ
ตอนแรกก็ไม่แน่
หรือยังไม่สังเกต
ยังไม่แน่ใจตอนแรกไม่สังเกตคิดว่าเออเป็นเพราะเราก็ไม่สังเกตนะคะว่าพ่อเราทานมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้เราทานมาได้เจ็ดแปดวันมันจะเป็นไปได้แหละเนาะ
อ่า อืม
ก็โอเคพอเสร็จเออเราขึ้นบันไดได้นะเคยมันมีแมวนะซนอ่ะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้ต้องคอยดุเดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นไปตีได้แล้ว
เป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ซ้ายหรือขวาครับ
สองข้างค่ะ
สองข้างพร้อมๆกันเลย
ค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะเพราะว่า
อ่าถ้าอย่างนั้น
เวลาเวลากระดูกกระดิกอย่างนี้มันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เจ็บ
เจ็บค่ะเจ็บลึกค่ะ
ก็คือคุณหมอบอกถ้าไม่ไหวค่อยมาผ่า เปลี่ยนข้อเข่าซะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะการอักเสบลดลงอันนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันพูดนะคะเพราะว่า ดิฉันก่อนที่จะทานอะไรเราจะศึกษาถึงจะลูกแนะนำมาเราจะเรียนรู้ว่ากินแล้วได้ผลไหมใช่ไหมคะ
อืม อือหือ ที่ดีขึ้นก็คือตัวข้อเข่าเนี่ย รู้สึกได้อย่างแรก
ข้อเข่า ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เดินเหินได้
เดินได้สะดวกค่ะเอาแล้วก็
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะ
ร้อยร้อย
คุณวิภา
ก็ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะจริงๆจริงค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ปวดกระดูกแล้วนี่ค่ะ
จริงเหรอ ฮะ ไม่ปวดแล้วเหรอฮะ
เอาไม่ปวดค่ะ
โอ้โหเพราะอะไรครับอาจารย์
ครับ
อยากให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ คือเราเห็นว่าเขามีอาการดีขึ้น
ครับ
เราก็สงสัยเหลือเกินนะว่ามีอะไรแล้วเรามาดูกันนะครับ ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ย เกิดขึ้นจากที่ว่าเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารอยู่สามสารมากเกินไป
อือหือ
ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลิวคินหกและอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ดนะครับพอมีมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบตามข้อในขณะเดียวกันมันก็เริ่มทำลายมวลกระดูกอ่อนด้วยนะครับเรามีการทดสอบชัดเจนว่าเมื่อให้อาสาสมัครใช้ไปสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ ครับ ครับ
เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
อือหือ
นะครับ มันควรจะเท่ากันหลังจากสิบห้าวันแต่พอวัดเข้าไปแล้วเราจะพบว่าในกลุ่มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมันจะเหลือแค่นี้เอง
ครับ ครับ อ
นะครับ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อสารที่มีปัญหาลดลงมาในกลุ่มที่เราต้องการให้มันลด
ครับ
แน่นอนครับอาการต่างๆก็จะดีขึ้นเมื่อเราลดต้นเหตุลงมา
ครับ
อาการเหล่านี้ก็ดีขึ้นทั้งหมดเลย
อือหือ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สามารถพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยา